กินไหมเนี่ย โก้ไม่กินแล้วก็อยาก ไม่กินแล้ว เก่งมากดีมากดี อะไรขอมือสิ หวงหวงหวง ไม่เอาหวงก็ไม่เอา อ่ะ มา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  นั่ง ดีมากเก่งมากดีมากดีโกโก้ดีมากเก่งอ่ะยืนดีมาก ดีมากดีอ่ะ นั่ง โอ้ยยุงกัดอ่ะนั่งลง ดีโกโก้สวัสดีคอย สวัสดีคอย สวัสดีคอย สวัสดีคอยเอาไหม สวัสดีคอยดีมากดีสวัสดีคอย สวัสดีคอยดีมากดี คอย ยังไอ้ทรงตัวไม่ค่อยได้ครับต้องช่วยประคองนิดนึงสวัสดีคอยโกโก้สวัสดีคอยดีมากอ่ะพอเก่งมากอ่ะยืนโกโก้ยืนดีมาก มา มาดู มาเร็วมาเร็ว ทำไมวันนี้ไม่อยากเดินอีกแล้วล่ะ เดินอย่างนี้แหละ ตรงนี้มา นั่ง โก้นั่งลงเก่งมากดีมากดีโกโก้ดีมากดีเก่งมาก เก่งมากโกโก้ เก่งมากสวัสดีครับหมอบคอย เก่งมากหมอบคอยดีมากดีโกโก้เก่งมากดีมาก เก่งมากโกโก้ดีมากดีหมอบคอย โกโก้หมอบคอยดีมากเก่ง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  หมอบคอยดีมากดีลูกดีมากเก่งมากไม่ต้องเก่งนะค่อยลงนะลูกนะ เก่งมากครับดีมากดีโกโก้เอ้ย เก่งมากเก่งมากโกโก้ นั่ง ดีมากเก่งมากดีมากดี เก่งมากขอมือโกโก้หน่อยได้ไหมเก่งมากขอมือได้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเอ้ยขอมือนี่หวงเหรอ หวงกันมือนี้ได้ไหม อ่ะยื่นหวงหวงเราก็ไม่ต้องขอกันเอ้ยเก่ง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 หวงขานะครับโกโก้หวงขา ขอมือไม่ได้นะมันสะดุ้ง จริงๆมันก็ไม่ได้ขู่ได้อะไรนะแต่ว่าป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราหมอบในคอมันใกล้กับปากเนาะเราต้องใส่นี้ไว้ก่อนนะครับ อันนั้นลงอันนี้หมามันเพิ่งเคยใส่ครั้งแรกมันก็จะอย่างเงี้ยมันจะเครียดๆหน่อยนะครับดูนะ มันจะหัวตกหางตกอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เคยใส่นะ อันนั้นลง มันจะอาการของแต่ละตัวไม่เหมือนกันบางตัวมันก็จะดิ้น ไอตัวนี้ไม่ดิ้นแต่ตัวนี้จะแบบหัวตกแบบกลัวนะครับ อันนั้นลง ดีมากเก่งมากโกโก้ดีมากดีเก่งมากลูกดีมากดี เก่งมากอ่ะหมอบลงโกโก้ เก่งมากหมอบคอยหมอบคอยดีมาก เอ้ย
เฮ้ยมันแยกเขี้ยว
แยกเขี้ยวเหรอหมอบคอย หมอบคอยหมอบคอย หมอบคอยดีมากดี มากดีมากดีไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งมากโกโก้ดีมากดีเก่งมาก เก่งมากโกโก้ค่อยๆทำนะครับให้เขาไว้ใจก่อนนะอย่าไปบังคับกันเยอะ ผมค่อยๆลูบเพื่อให้ตรงขาที่เขาเกร็งๆเนี่ยย่อลงนะเห็นไหมครับ ดีมากตอนแรกเขาจะเกร็งขาตั้งไว้เห็นไหมพอผมลูบเขาก็จะอ่อนลงอ่อนลงเขาไว้ใจเขาก็จะยอมลงหมอบลงกับพื้นนะครับ ดีมากโกโก้ อ่ะนั่ง ดีมากเก่งมากดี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  เขา ไว้ใจผมแต่ผมยังไม่ค่อยไว้ใจเขา <laughs> ก็เลยต้องใส่คุ้มปากไว้ก่อน อ่ะยืนดีมากเก่งมากดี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 มาก ดีมากดี ดีมากดี มา นั่ง เนี่ยพอใส่อันนี้ปุ๊บทำอะไรยากหมดทุกท่าเลยดีมากมันเก่งหมามันเก่งครับ ดีมากดี อ่ะหมอบโกโก้หมอบ คอยดีมากดูนะเดี๋ยวคอยดูนะผมจะลูบให้ตัวนี้ค่อยๆหย่อนลงเองนะครับหมอบคอยดีมากดีเก่งมากโม โกโก้ดีมากหมอบคอยลูกหมอบคอยหมอบคอยดีมากดีหมอบลงหมอบลงเร็วโก้หมอบเร็วเก่ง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  มาดูนะมาดูนะ ว่าจะลงหรือเปล่าดีมากโกโก้หรอหมอบลงลึก หมอบลงลูกหมอบลง อันนี้เอาลงลูกเอาลง ไม่ต้องเกรงนะมันเมื่อยมันเมื่อยเอ้ยเอาลงเร็ว ค่อยๆลงนิดหนึ่งทีละนิดทีละนิด นานจัดเลยตอนนี้ เก่งมากลงใกล้ๆลงแล้วใกล้ๆจะถึงพื้นแล้ว โอเคถึงพื้นแล้ว เก่งมากต้องค่อยๆทำอย่างนี้นะครับดีมาก อ่ะยืนดีมากดีมากดีมากดีเก่งมากโกโก้ดีมากดีมาชิดมาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย เก่งมากโกโก้ดีมากดี นั่ง ดีมากดีมากดีมากดีเก่งมากอ่ะยืนดีมากนั่ง นั่งไหมนั่ง ถ้านั่งเนี่ยยาก ดีมาก คอย นั่งคอย คอยดีมากคอย คอยดีมากดีโกโก้ดีมาก คอย คอยดีมากโกโก้ดีมากดี เก่งมากดีมากดีโกโก้ โกโก้หันมานี่ ไม่สนนะครับมันหันมาแล้วดีมากคอย ดีมากดีเก่งมากโกโก้อ่ะหมอบ ก็หมอบ หมอบคอย หมอบคอยอันนี้ไม่ต้องเก่งลูกไม่ต้องเก่ง หมอบคอยไม่เอาโกโก้ หมอบคอย หมอบคอยเอ้ยหมอบคอยลูกหมอบคอย จิกเล็บยังจิกพื้นอยู่เลยยังเก่งอยู่นะครับ คอยดีมากโกโก้หมอบลงหมอบลงแล้วหมอบลง ดีมากโกโก้หมอบลงหมอบลงลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โกโก้หมอบลงลูก ยังไม่ลงนะ ยังไม่ลงสักที เริ่มหลายรอบเริ่มไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไร มาชิดดีนะ เอาตอนนี้ก่อนมันนานแล้วเดี๋ยว เราค่อยฝึกต่อวันหลังทำหมออ่ะนั่งลงนั่งสวยก่อน ดีมากเก่งมากดีมากดีโกโก้ดีมากดี เก่งมาก ปิดกล้องเลย